ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know? Did you know?
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้าย
ช่วงนี้ เริ่มมีเวลามากขึ้นในการที่จะ ดูแลตัวเองก็จะอ่านหนังสือปลูกต้นไม้เลี้ยงสุนัข แล้วก็พยายามที่จะ ให้รางวัลกับตัวเองดูแลตัวเองด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะอย่างข้าวกล้องเนี่ย ขาดไม่ได้เลยที่บ้านจะต้องมีแล้วก็ถ้าเป็นไปได้จะทานข้าวกล้องทุกมื้อ ถ้าเกิดข้างนอกไม่มีก็พยายามทานที่บ้านเพราะว่าข้าวกล้องเนี่ยใครๆก็รู้นะคะว่ามันช่วยในระบบย่อยอาหารเพราะว่าเขามีไฟเบอร์เยอะแต่มีอันหนึ่งนะคะที่หลายคนรู้แต่ว่าหลายคนยังเถียงอยู่ว่ามันจริงหรือเปล่านั่นก็คือข้าวกล้องเนี่ยช่วยลดน้ำหนักได้ด้วย เดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาดูกันนะคะว่าจริงหรือเปล่าจะได้เห็นตรงกันสักทีนะคะเลิกเถียงกันดีกว่าค่ะว่าประโยชน์ของข้าวกล้องเนี่ยมันมีอะไรบ้างสักครู่นะคะ
Did you know?
อย่างที่ทราบกันนะคะว่าข้าวกล้องหรือว่าข้าวซ้อมมือมีคุณค่าทางอาหารมากกว่าข้าวขาวเพราะว่ามันอุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ต่างๆได้แก่วิตามิน B1 B2 วิตามิน A แมกนีเซียมฟอสฟอรัสและไนอาซินข้าวกล้องได้จากการสีข้าวเพียงครั้งเดียวคือแค่เอาเปลือกที่เรียกว่าแกลบออกทำให้ยังมีจมูกข้าวและเยื่อหุ้มเมล็ดข้าวหรือรำอยู่ตรงนี้นี่เองค่ะที่มีประโยชน์มากๆอย่างไรก็ดีประโยชน์ที่น่าสนใจของมันอีกอย่างก็คือการรับประทานข้าวกล้องแทนข้าวขาวเป็นการควบคุมหรือลดน้ำหนักได้ ทำไมข้าวกล้องถึงช่วยลดน้ำหนักได้ มีสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนก็คือระดับอินซูลินซึ่งผลิตจากตับอ่อนถ้าร่างกายของเรามีระดับอินซูลินสูงมันก็จะไปใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตซึ่งเป็นพลังงานหลักแทนเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะทำให้ระดับอินซูลินต่ำและทำให้ร่างกายกระตุ้นให้ดึงเอาไขมันสำรองมาใช้เราก็จะต้องรักษาระดับอินซูลินไม่ให้สูงเกินไป ซึ่งวิธีนั้นก็คือเลือกทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่มีโมเลกุลใหญ่กว่าเป็นอาหารหยาบใช้เวลาในการย่อยนานกว่าจะได้เป็นน้ำตาลเดี่ยวซึ่งจะถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดและนี่เป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมเราต้องเลือกทานข้าวกล้อง เพราะว่าข้าวกล้องจะมีเปลือกเยื่อบางๆสีน้ำตาลห่อหุ้มและยึดติดกับเนื้อข้าวอยู่มันก็เลยมีความเหนียวแตกตัวยากเราก็เลยต้องหุงมันนานกว่าปกติ และเพราะมันย่อยยากและช้านี่เองล่ะค่ะมันก็เลยค่อยๆปล่อยน้ำตาลกลูโคสออกมาซึ่งก็เป็นผลทำให้อินซูลินหลั่งออกมาน้อยร่างกายจึงใช้ไขมันเป็นพลังงานได้ตามปกติถ้าเปรียบเทียบกับข้าวขาวที่ผ่านการขัดสีหลายครั้งจนแทบไม่เหลืออะไร เมื่อเราทานเข้าไป ร่างกายก็ดูดซึมไปใช้แทบจะทันทีโดยไม่ต้องเสียเวลาย่อย ส่งผลให้น้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่างกายก็จะไปดึงเอาพลังงานของใหม่หรือจากคาร์โบไฮเดรตมาใช้แทน และที่สำคัญนะคะ ประโยชน์หลักๆของมันเลยก็คือเรื่องของการที่มันมีไฟเบอร์เยอะย่อยง่ายท้องไม่ผูกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือป้องกันโรคเหน็บชาได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีวิตามิน B เยอะนั่นเอง มากมายมหาศาลเลยประโยชน์ของข้าวกล้อง แถมราคาช่วงนี้หรือว่าตอนนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วไม่ได้แพงอย่างที่เหมือนแต่ก่อนเป็นนะคะ แต่ก่อนเนี่ยราคาข้าวกล้องจะแพงมากนะคะ ตอนนี้กินได้สบายเหมือนข้าวขาวทั่วไปเลย ทั้งหมดคือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะคะ ติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตี 5:45 ถึงตี 5:50 แล้วก็ Facebook มาคุยกันด้วยนะคะ กิจกรรมของเราเยอะเลยนะคะที่นั่นกับคุณนิ่มแล้วก็คุณจ้อด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้ไหม